สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆครับผม นะครับมีเชสซีมาส่งใหม่ครับ ก็กี่ตัวไม่รู้ สองสามสามตัว เดี๋ยวไปดูว่ามีของอะไรมั่ง นี่นะอันหนึ่งแล้วเนี่ย มาวันก่อนครับ จะลากเข้าไปขึ้น รถให้หมดเลย แบ็ค ดำเมี่ยมเลย โอ้เชสซีครับสวยงามเลยครับของอะไรมั่งก็ไม่รู้เนี่ย ตูหรือเปล่า โอ้ เดี๋ยวกำลังเอาลงครับผม เป็นเชสซีของนิสสันฟรอนเทียครับ โอ้ยยังเอี่ยมอยู่เลย เออเอาโซ่ขึ้นขับรถออก อันนี้เลยคุยเลยหน่วย ไอ้เลยคุยเลยหน่วย ก็เอาลงยากนิดนึงครับไม่ได้มากับรถสไลด์ เอาเลย เลย อ่ะลงได้แล้วหนึ่งครับเดี๋ยวเอาล้อมาใส่ครับ เอาล้อมาใส่ปุ๊บก็เข็นออกเลยครับ อ่านี่ครับก็ เพิ่งลงจากเรือมาครับเป็นของนอกครับ ประมูลมาได้ครับผม ยังเอี่ยมอยู่เลย อ่ะสองอันนี้ก็ไปข้างในแล้วครับข้างในมันจะมีรอกอยู่ เลย เลยเลยเลย โอ้ยพอดี อ่ะเดี๋ยวตัวนี้ลงได้แล้วครับเดี๋ยวใส่ล้อเข็นเข้าที่ขึ้นเลย เข้าข้างในนั่นเลยครับ ก็ไปขึ้นงานเลย ได้ได้ได้ เบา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  เบาเบานิดนึง ไปไป เบาเบาเบา ไปค่อยๆไป ไปโอ้โหพอดีเลย เฉียดเท่าเม็ดข้าวโพด อ่ะเนี่ยเดี๋ยวจะลงกับรอกตัวนี้เลย รอกตัวนี้ลงน่าจะลงทั้งได้ทั้งสองตัวเลยโอ้ อ่ะนี่ครับ มีเอ่อนิสสันฟรอนเทียครับนิสสันบิ๊กเอ็มครับ บิ๊กเอ็มสองตัวฟรอนเทียตัวหนึ่ง อันนี้ครับของแถมมาครับ อ่ะเดี๋ยวเอารถไปข้างหน้าครับ สีมาจากนอกครับข้างนอก เอาละ ลงทีนี้ เอาใส่ล้อครับเข็นออก
แต่เราข้างละตัวพอ
เออ
ไหนอ่ามีป่ะโยนโยนให้ ถือมาดิ
เราคงยังมีตัวเดียวอยู่เลยเนี่ย
แล้วแล้วก็เป็นผมที่เขียน
นี่นู่นอ่ะเป็นลังอ่ะเป็นกระป๋องอ่ะน็อตอ่ะ
โยนมาหนึ่งโต
มาเลย เองไม่เข้าอันสักตัวเลย รวมกับเล็ก เข้าไหมช่างเอ็น เอานี่ลองดูดิ ไม่เข้า แต่ตัวไหนเข้าอ่ะ เล็ก รวม ไอ้เบอร์ยี่สิบเอ็ดนั่นแหละใส่
ผมมีไฟเอาของปลา
มานะน็อตเต็มกระป๋องไม่ถูกกับเขาสักอันเลย
อันนี้ก็ไม่ต้องทำแล้วก็
กันเวจงเคาะเลย
อย่างเดียว
ด่านเกมวาน
จะเอาไว้พวกเอาอะไรเอา
พอ
เอาเผาท้ายเอาล้อยาง
เอาเอาคนละสองพอ แบ่งกัน
ติดเบรก
เรียกว่า
โอ้เจ็บเบรก
ติดล้อหลังนู่นเลย ติดล้อหลังข้าง โอ้นี่นี่นี่มันนี่
ติดล้อหน้า
นะไม่เข้ามือของกลาง ของกลางหน้าบ้าน เข้าได้เหมือนกัน
อ่ะนี่ครับก็เดี๋ยวจะลงอันสุดท้ายครับ ประมาณนี้ครับ เป็นเชสซี ของนอกครับ ลงเรือมาก็ประมูลเอามาได้ครับ สามตัว ฟอนเทียตัวหนึ่งนิสสัน
ของผมใส่เข้าไปอุตรดิตถ์สามสิบสองเส้นพอ
เอ่ออะไรสองตัว ลืมแล้ว
ไปแม่สายอย่างเงี้ย
โอ้ สวยมากเลยครับเชสซีสามตัวนี้
เพิ่งเปลี่ยนยางมา ไประเบิดอยู่ที่อุตรดิตถ์ <laughs> สายรอดไม่ก็ได้อยู่เนี่ยส่วนมากจะอยู่นู่นนะอีสาน
ล่องทั้งทั่วประเทศเลยอ่ะ
ครับ
โอ้
ส่วนมากจะเป็น
ในยางฝั่งไหนระเบิดทางนี้อ่ะ
เหนืออีสานบ้านเรา เส้นเส้นข้างซ้ายระเบิดก็เลยมันกะจะมาเปลี่ยนอยู่แล้วมันไม่ทัน
อืม ระเบิดก่อน
<laughs> ระเบิดก่อน ใส่พอไปตั้งสามสิบกว่าเส้น กดตูดไว้
อันนี้ครับส่งของทั่วประเทศเลย อ่ะเดี๋ยวแค่นี้เลยครับ
เอง
ประมาณนี้ฮะ
อีกครับ
ฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวตีไป